เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมผู้เราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก
GaoGame แม้จะล้มก็ต้อง Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame
สวัสดีครับผมมาพบกับเกม SLAM DUNK MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับผมเปิดรูปมาเป็นซากุรางิหัวเกรียนแบบนี้นะก็ต้องเป็นรายการพิเศษของเขาอย่างแน่นอนครับผมกับรายการตามติดชีวิตซากุรางิครับผม EP ที่ 12 แล้วนะครับผมโอ้โหเท่ากับว่าผมได้ skill ที่ 12 ให้กับซากุรางิหัวเกรียนของเราแล้วนะครับผมโอ้โหเผลอแป๊บเดียวนะฮะจากนะฮะพร0ตอนนี้มาเป็นพร83 84แล้วผมโอ้โห ก็จะมาถึงจุดนี้นะฮะเหนื่อยเหมือนกันครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยว่า skill ที่ 12 ของซากุรางิเป็น skill อะไรครับผมไปดูกันได้เลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาดู skill ที่ 12 ฮะที่จะอัพให้กับซากุรางิของเราครับผมเป็น skill ที่อยู่ในเลเวล D Dog นั่นเองครับผมกับ skill นี้เลยครับผมหลอกพุ่งบุกโยนชูดครับผมเป็น skill ที่ขณะซากุรางิของเราครับผมรับบอลฮะ jump shoot แตะปุ่มนะครับผมหลอกนะฮะล่อเลี้ยงแหวกเข้าไปชูดด้านในอีกรอบประมาณนี้นะครับผมท่านี้ก็5บัตรฝึกนะครับผมแต่นะครับผมท่านี้ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่จะอัพนะฮะมันเป็นทางผ่านเฉยๆครับผมทางผ่านไปท่านะครับผมนี่เลยครับเอาท่านี้เลยนะฮะท่านี้เลยครับผมหลอก jump shoot ข้างนั่นเองครับผม นะฮะจำเป็นต้องอัพท่านี้ก่อนนะครับผมท่าเมื่อกี้นะมาดูกันฮะท่านี้ก่อนนะครับผมถึงจะไปท่าเมื่อกี้ได้นะครับผมซึ่งท่านี้นะครับผมโอ้โอกาสที่จะใช้เนี่ยโอ้โหแล้วลงเนี่ยมันยากมากๆเลยนะต้องรักไก่จริงๆนะเพราะว่าท่านี้มันโดนตบง่ายมากๆเลยครับผมกับท่านี้นะฮะแต่จำเป็นต้องอัพนะครับผม ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวไปดูใน rank กันได้เลยว่าผมจะใช้ท่านี้ได้สักกี่ครั้งครับผมขอแค่ลูกเดียวก็เกินพอเลยนะ <laughs> ท่านี้นะถ้าลงสักหนึ่งลูกเนี่ยผมว่าประสบความสำเร็จนะครับผมไปดูกันได้เลยครับผมใน rank ครับ let's go ครับโอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมที่ผมก็จะมีสกุรางินะฮะเป็นเซนเตอร์จำเป็นครับผมมี Rukawa ร่าง 2ครับผมเป็นตัวทำแต้มนะแล้วก็มีฟูจิมะเคนจิเป็น point guard ครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมี Akagi ครับผมเป็นเซนเตอร์มีฟูคุดะเป็นตัวทำแต้มแล้วก็จินครับผมเป็นตัวยิง3แต้มจากวงนอกนะครับผม แข่งกันที่สนามสวนสาธารณะครับผมมาดูกันได้เลยว่านะฮะถ้าของผมที่อัพมาเนี่ยขอแค่ใช้สักครั้งแล้วลงก็ประสบความสำเร็จนะฮะมาดูการจับบอลกันก่อนนะครับผมจังหวะนี้จำไปแล้วโอ้โหเป็นผมที่ได้บอลนะฮะ Rukawa ส่งให้กับฟูจิมะ step ไปตรงกลางแล้วก็ step อีกหนึ่งรอบส่งให้กับ Rukawa step ขวาซ้ายแล้วก็หลอกให้ผมชูดโล่งๆเลยครับผมเรียบร้อยนะนำไปก่อน2-0ครับผมดูกันต่อนะฮะ Akagi ได้บอลส่งให้กับฟุกุดะหมุนตัวหนึ่งครั้งส่งให้ Akagi คืนมาที่จินจินให้ฟุกุดะ dip shoot ครับผมไม่ลงจังหวะนี้โอ้โห Akagi เบียดยับๆแล้วก็ rebound ไม่ได้ส่งให้กับ Akagi คืนมาครับผมหมุนหนึ่งครั้งส่งให้กับฟุกุดะครับผม dip shoot อีกแล้วครับผมแล้วก็เรียบร้อยนะฮะลูกที่2แล้วยังไงก็ต้องลงนะครับผมดูกันต่อ 2-2 แล้วนะฮะซากุริส่งให้กับฟูจิมะ step ไปด้านซ้ายครับผมติดส่งให้กับซากุริ jump shoot ลูกที่2ลงไปครับผมโอ้โหแมนแท้นะฮะดูกันต่อครับผมฟุกุดะได้ถือบอลส่งให้กับจินจิน step ไหมดูหลอกล่อก่อนให้กับฟุกุดะฟุกุดะจะ lay up ไหมส่งคืนมาที่จินจิน step ไปด้านขวาแล้วก็โดนรบกวนครับผมไม่ลงจังหวะนี้โอ้โหครั้งนี้ rebound ได้อีกแล้วฮะส่งให้กับฟุกุดะคืนมาที่จินจินทำไงส่งให้กับฟุกุดะทำไงครับผมคืนมาที่จิน step ไปทางด้านซ้ายชูดไม่ลงจังหวะนี้โอ้โหโดนเบียดครับผมครั้งนี้ rebound ได้อีกแล้วส่งให้กับฟุกุดะจะ dunk โดนผมตบไปครับผมโอ้โห แล้วก็ส่งให้กับฟูจิมะด้านนอกให้กับไง Rukawa step ขวาซ้ายแล้วก็ก๊อปท่าเลยครับผมของฟุกุดะลงไปเป็น6-2 อีกครั้งครับผมดูกันต่อจินได้ถือบอลฮะส่งให้กับฟุกุดะหมุนแล้วก็ทำไงคืนมาที่ Akagi คืนมาที่จินจิน step มาด้านซ้ายโดนรบกวนไม่ลงก็โอ้โห ลงเรียบร้อยเลยครับผมตามแล้ว5-6นะฮะโอ้โหชูดจนลงเลยครับผม Rukawa ได้ถือบอล step ขวาซ้ายติดครับผมส่งให้กับไงฟูจิมะหลอกให้กับ Rukawa ซ้ายขวาแล้วก็ lay up ลงไปครับผมโอ้โหเป็นการหลอกล่อเลยฮะให้เขากระโดดไปก่อนนะครับผม หนีห่างอีกรอบเป็น8-5ครับผมแล้วก็โอ้โห ฟุกุดะเล่นไวแล้วครับผมรับบอลหมุนตัวแล้วก็ lay up เข้าไปแล้วครับผมไม่ทันเข้าไปใต้แป้นเลยนะฮะดูกันต่อฟูจิมะได้ถือบอลฮะแล้วไงส่งให้กับไง Rukawa หลอกให้กับฟูจิมะหลอกชูดโล่งๆเลยครับผมแต่ไม่ลงลูกนี้นะฮะโอ้ย Rukawa rebound ได้แล้วก็ step หลอกให้กับฟูจิมะฟูจิมะทำไง step ตรงกลางหลอกให้กับผมเข้าไปโอ้โหนี่แหละ <laughs> ใช้ยากจริงๆเห็นเขาวิ่งออกมาแล้วนะครับผมกะจะเข้าไปชูดฮะโดนตบเลยครับผมโอ้โห แล้วก็ลูกนี้ฮะฟุกุดะฮะ dip shoot อีกครั้งครับผม เห็นเขาเข้ามาหาตัวแล้วนะกะจะหลอกชูดนะครับแล้วก็ฟูจิมะชูดเสาแต้มลงไปเลยครับผมโอ้โห มันเป็นท่าที่ต้องรักไก่จริงๆนะแล้วแบบ ใช้ยากลงยากนะดูกันต่อครับผมไง step ไปด้านนี้ครับผมโดนรบกวนไม่ลงจังหวะนี้ผมเคาะหนึ่งครั้งแล้วก็ rebound ได้สำเร็จครับผมแล้วก็ส่งให้กับ Rukawa ด้านนอกครับผม Rukawa step แล้วก็ชูดเลยครับโดนบล็อกไปครับผม <laughs> แล้วยังไงฟุกุดะชูดไม่ลงจังหวะนี้ผมเคาะอีกหนึ่งครั้งแล้วก็โอ้โหไปเคาะให้เขานะฮะโอ้แล้วฟุกุดะครับผมหมุนตัวช้อยไม่ลง นึกว่าไม่ลงกระดอนฮะแต่ลงไปจนได้ตามแล้ว 11-11 ครับผม Rukawa step ขวาซ้ายติดครับผมส่งให้กับฟูจิมะ step ไปตรงกลางหลอกให้ผมชูดเลยไม่ลงแต่ Rukawa ยัง rebound ได้แล้วก็หลอกอีกครั้งแล้วก็ dunk จังหวะแรกไปเลยครับผม 13-11 นะครับผมดูกันต่อนะฮะจินยังไงส่งให้ Akagi เปิด ulti ไปเลย รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับผม 13-13 ครับผมดูกันต่อ Rukawa ได้ถือบอลแล้วก็หลอกให้ผมเข้าไป dunk เลยครับผม เรียบร้อย 15-13 ครับผมดูกันต่อนะฮะไงฟุกุดะส่งให้กับจิน step มาด้านขวาโดนตบไปเลยครับผมฟูจิมะรออยู่แล้วแล้วก็ฟูจิมะได้บอลครับผมจังหวะนี้ครับผม step ไปด้านซ้ายแล้วก็หลอกให้กับไง Rukawa ซ้ายขวาแล้วก็หลอกและอัพไปครับผมหูยห่างไปแล้ว 17-13 นะครับผมดูกันต่อฟุกุดะได้ถือบอลนะครับฟุกุดะส่งให้กับจินจินทำไงจินส่งให้กับฟุกุดะ layup โอ้โห ไวไปเลยครับผมวงบล็อกแคบเหลือเกินสกุริของเราบล็อกไม่ได้นะฮะตามละ 15-17 ไงฟุกุดะหลอกให้กับสกุริคือมาที่กับฟูจิมะส่งขวาซ้ายแล้วก็หลอกจะ layup โดนบล็อกไปครับผมโอ้โหแล้วฟูจิมะส่งให้กับผม step ไปด้านขวาแล้วก็ชุดโล่งๆลงไหมลงไหมไม่ลงแล้วก็ ulti ไปเลยครับผมโอ้โหต้องยอมนะฮะ ไม่งั้นแย่เลยครับผมขอห่างไว้ก่อน 19-15 ครับผมแล้วฟุกุดะส่งให้ Akagi คือมาที่จินจินทำไงจินทำไงชุดระยะไกลโดนรบกวนลงไหมไม่ลงแล้วโอ้โหลูกว่า rebound ได้ส่งให้กับฟูจิมะชุดโล่งๆเลยครับผมเรียบร้อยโอ้โหเป็นการหมุนตัวไปหาที่ว่างแล้วก็ชุดเลยครับ3แต้มลงไปครับผม 22-15เหลือเวลาประมาณ1นาทีแล้วจังหวะนี้โอ้โห เล่นไวอีกแล้วฟุกุดะของเรานะฮะไม่ทันเข้าใต้แป้นเลยฮะสกุระงิครับผมดูกันต่อ Rukawa ส่งให้กับฟูจิมะ step ไปด้านขวาหลอกให้กับ Rukawa แล้วก็หลอกให้ผมทำไงผม step ไปตรงที่ว่างเรียบร้อยด้านซ้ายครับผมชิดเส้น3แต้มนะครับผมเป็น 24-17 ครับผมดูกันต่อนะฮะไงจิน step ไปด้านโอ้โหซ้ายโล่งๆเลยครับผมโดนสกรีนไหมครับผม ไม่เป็นไรนะฮะเอาใหม่ครับผม ตามแล้ว 20-24 ครับผมไง Rukawa ส่งให้กับฟูจิมะหลอกให้กับ Rukawa step ติดครับผมส่งให้กับฟูจิมะส่งให้ผมเข้าไปหลอกชูดเรียบร้อย ถือว่าได้ใช้แล้วนะครับผมกับท่านี้นะประสบความสำเร็จแล้วนะ ดูกันต่อแล้วจังหวะนี้โดนตบไปครับจีนแล้วก็วิ่งไปเอาบอลเองเลยครับผมแล้วก็ทำยังไงส่งให้กับ Rukawa step ขวาซ้ายแล้วก็หลอก dunk เลยครับผมเป็นท่าก๊อปปี้จากฟุกุดะนะครับผมห่างถึง 28-20 แล้วนะครับผมดูกันต่อนะฮะไง จินเปิด ulti แล้วก็ผมเปิด ulti ซ้ำไปเลยครับผมตบไปเลยนะฮะเรียบร้อยครับผมแล้วก็ส่งบอลมาคืนไม่ที่ผมคืนให้กับไง ฟูจิมะแล้วก็ step ไปด้านซ้ายชุดโล่งๆครับผมเป็น 30-20 แล้วนะครับห่างถึง 10 แต้มคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับเหลืออีก 16 วินาทีจินจะชุดอีกไหมจิน step ไปด้านขวาโล่งๆครับผมโอ้โหหมุนตัวกลับไม่ทันนะครับผมฟูจิมะของเรานะฮะเหลืออีก 12 วินาทีครับผมยังไง หลอกให้กับฟูแล้วก็ Rukawa หลอกให้ผมใช้อีกครั้งแต่โดนรบกวนรุนแรงไม่ลง ดีแล้วครับผมกะจะใช้อีกสักรอบนะเห็นคะแนนห่างแล้วนะครับผมแต่ไม่ลงครับผมหมดเวลาไปเลยครับผมโอเคครับผมไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมที่ผมก็ชนะไปด้วยสกอร์ 30-26 ครับผม MVP เป็นของซากุรางิครับผมทำแต้มได้ถึง 12 แต้มครับผม rebound 2 ครั้งบล็อก 3 ครั้งครับผมส่ง 3 แล้วก็เก็บบอล1นะครับผม ถือว่าเป็นท่าที่ทำแต้มยากนะครับผมท่านี้นะถ้าไปเจอพวกแบบโอ้โหบล็อกกว้างๆอย่างโอซุมิจุนหรือว่าอย่าง Akagi เนี่ยโอ้โหหลอกลักไก่ชูดได้ยากมากท่านี้นะครับผมแต่จำเป็นต้องอัพเลยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นทางผ่านไปอีกท่านะไปท่ารับบอลชูดด้านข้างนั่นเองครับผม คือหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยฮะท่านี้ครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับการพามาดูรายการพิเศษตามติดชีวิตซากุรางินะฮะ EP ที่ 12 แล้วนะครับผมเท่ากับว่าได้ skill ที่ 12 แล้วนะครับผมอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ